เราคอยพออีกแล้วพี่น้อง
แดงขาลายอีกจ้ะ
แดงขาลายครับ
นี่ดอกงามทั้งเนาะ
ดอกกำลังงามเนาะ
จ้ะ พี่จ๋าอีกดอกนึง
สองดอกครับพี่นี่ พออีกแล้วพี่น้อง
พี่น้อง
สาวกอยยางไป ผ่อไปผ่อเลยเนาะ
มาเบิ่งน้ำกันจ้ะ
ออกปไกลกันแห้งมันได้ครับ
อู้ดอกงามทั้งเนาะ
เบิ่งที่ละพี่น้อง
พุ่นน่ะ
ผึ่งแดงขาลายออกไหมครับ
มีแต่ดอกงามๆเนาะ แต่ฝนก็อันนี้แน่นะจ๊ะ
พออีกแล้วบอสาวกอย
พออีกแล้วจ้ะ
โอ้เบิ่งที่ละพี่น้อง
เบิ่งน้ำกันจ้ะพี่น้อง
ดอกมีแต่กำลังงามเนาะ
มีแต่งามๆเลยจ้ะ
สาวกอยคือพอดีแถวนี้ บ่าวนัดยังคันพอน้ำสาวกอยอยู่ครับ
มีแต่ดอกงามเนาะ ป้าดพี่น้องคะ แกงแสบเด้อจ้ะ เขากำจ้ะ อู้ดอกกำลังงามเลยเนาะ นี่จะจูมงามๆจ้ะพี่น้อง
ดอกใดหน่อยก็สิโปกไว้คือเก่าเนาะ
จ้ะ
สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ผู้เขามาชมทั่วโลกนํครับ มื้อนี้ก็มาพ้อกันกับบ่าวนัดกับสาวกอยคือเก่าครับ
สวัสดีจ้ามื้อนี้ก็พาพ่อแม่พี่น้องเดินทางเข้าป่าคือเก่าแล้วจ้าไปรุ่นไปชมน้ำกันจ้าสิได้เก็บเห็ดหยังแหน่ไปจ้า
ไปครับพี่น้องมาพ้อกันในเสาร์วันที่สาม กรกฎาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ พิกัดเฮาภูพระลานสูง อำเภอนาจะรวยครับจังหวัดอุบลคือเก่าพี่น้อง มันเลาะหลุนเบิงทางพี่ครับ เพราะว่าป่าบ้านน้องเมฆเฮ็ดบ่ออกพี่น้องมาเลาะเบิงป่าทางนาจะรวยครับ ก็บ่รู้ว่าเฮ็ดหยังออกพี่น้องต้องไปหลุนเบิงนำกันครับ
ดอกแรกแหกมานของเฮาจ้ะเห็ดดอกไข่ ดอกงามเนาะ
ผึ่งแดงขาลายครับ
งามทั้งจ้ะพี่น้อง
ดอกกำลังงามเนาะ
จ้ะ
กำลังเห็นดอกนึงครับ เพิ่นออกห่างๆแน่พี่น้อง ขาลายครับ
เห็ดผึ้งขาลายจ้ะ โอ้พี่น้อง
แดงขาลายครับ
โอ้
กำลังออกเนาะสกอยเนาะ
สงสัยกำลังสิออกเนาะโอ้ขาตุปูอยู่จ้ะ หนึ่งบานดอกนึงจ้ะ แดงดงเนาะ
ฝนก็ตกเพราะฝนเนาะสกอย ขึ้นมาหอดป่าฝนตกห่ำครับ
แดงขาลายอีกแล้วจ้ะ
แต่ว่าเห็ดกำลังออกเนาะสกอยเนาะ
จ้ะ
สกอยพออีกแล้วพี่น้อง
แดงขาลายอีกจ้ะ
แดงขาลายครับ
โอ้ดอกงามทั้งเนาะ
ดอกกำลังงามเนาะ
จ้ะ พี่จ้ะอีกดอกนึง
สองดอกครับอยู่นี่ พออีกแล้วครับ
มีสี่ดอกจ้ะนี่ แต่ดอกกำลังงามเลยจ้ะ โอ้คงจะเห็ดเกิดใหม่เนาะ ลูกแมงกินขาเพิ่น มีแต่จุ่มเนาะบ่าวเนาะ
บ่มีดอกเถาเลยเนาะ
จ้า พี่จ้ะอีกดอกนึง
พออีกแล้วพี่น้อง
พี่น้อง
สาวกอยยางไป ผ่อไปผ่อเลยเนาะ
มาเบิ่งน้ำกันจ้ะ
ออกปไกลกันแห้งมันได้ครับ
โอ้ดอกงามเลยเนาะ
เบิ่งที่ละพี่น้อง
พุ่นน่ะ
เผึ่งแดงขาลายออกไหมครับ
มีแต่ดอกงามๆเนาะ แต่ฝนก็อันนี้แน่นะจ๊ะ ดอกงามนะจ๊ะ
ดอกหน่อยเพิ่งก็ยังมีอยู่เนาะ
จ้ะก็ไหวเนาะ จูมหนึ่งจ้ะ
พออีกแล้วบอสกอย
พออีกแล้วจ้ะ
โอ้เบิ่งที่ละพี่น้อง
เบิ่งน้ำกันจ้ะพี่น้อง
ดอกมีแต่กำลังงามเนาะ
มีแต่งามๆเลยจ้ะ
สาวกอยคือพอดีแถวนี้ บ่าวนัดยังคันพอน้ำสาวกอยอยู่ครับ
มีแต่ดอกงามเนาะ ป้าดพี่น้องคะ แกงแสบเถอะเด้อจ้ะ คุณจ้าดอกนึง
จูมมันครับอันนี้
เห็นสองดอกจ้ะพ่อย่างเขามาแล้วเนาะ ดีจ้ะ
อันนั้นดอกใหญ่เพิ่นเนาะ
ดอกพอดีงามได้มีบาวหนัดเป็นที่ล่ะ
มาได้เฮ็ดหมู่เดียวเนาะซอกกออยู่นี่หลายดอกเติบครับ
จ้า
ดอกมีแต่กำลังงามเลยพี่น้อง แกงแสบแกงหวานครับ เผึ่งแดงขาลายเนาะ
จ้ะ ทีนี้จูมนึงจ้ะ
ฝนก็ย่อยพระฝนครับพี่น้อง บรรยากาศในป่าครับ ซอกกอยเพนยางไปพูนพี่น้อง ไปหลุ่นเบิ้งน้ำกันครับ ซอกกอยเห็นอีกดอกนึงครับ
อยู่นี่อีกดอกนึงจ้ะ ดอกกำลังงามเนาะ
บ่มีดอกเถาเลยเนาะ
บ่มีเถาเลยจ้ะพี่น้อง
ละโงกขาวบานครับ พอมองละดอกเนาะละโงก
จ้ะ เห็ดผึ้งเขากำจ้ะ อู้ดอกกำลังงามเลยเนาะ นี่จะจูมงามๆจ้ะพี่น้อง
ดอกใดหน่อยก็สิโปกไว้คือเก่าเนาะ
จ้ะ
แต่ละสกอในกระตา กำลังในแกงหนึ่งครับ
แดงขาลายอีกจ้ะพี่น้องอุ้ย ดอกเพิ่นกำลังจูมเนาะ
เพิ่งเขากำอีกครับ
อู้ดอกงามทั้งจ้ะพี่น้อง แกงแสบเนาะพุ่นนะ
เพิ่งเขากำอีกครับ
อู้ดอกงามทั้งจ้ะพี่น้อง
สีเพิ่นแหล่ๆเนาะ
จ้ะ
แนมหายากแน่ครับ
ต้องคอยย่างหาเนาะ หาไว้ก็บ่เห็นเด้อจ้ะ ดอกได้หน่อยเฮาก็สิปกไว้เนาะ พุ่นบ่าวนัดดอกนึง
พอในขางทางเลยพี่น้องวันนี้
ขี่รถมาพอดีพอจ้ะพี่น้อง
นี่เป็นเผิงแดงข้ามครับ
แดงข้ามจ้ะ
แดงข้ามแดงขาโกนขาเนาเนาะ
จ้ะ หมู่หนึ่งจ้ะพี่น้อง
ดอกกำลังงามครับ นี่จะจีหน่อยๆเนาะซอกกอย
ยังเป็นจีอยู่จ้ะ
เบิ่งที่ละพี่น้องทั้งนาคุณครับ แดงข้ามครับ
โอ้ยดอกงามทั้งจ้ะพี่น้อง
ดอกสมบูรณ์แห้งเนาะ
ดอกใหญ่แฮงเนาะ
เห็ดปวกดอกเดียวครับ เป็นที่มากอกดอกเดียวเนาะ
จ้ะ
สิออกว่าเป็นโมครับ เห็ดปวกอีกครับ
ปวกดอกเดียวอีกจ้ะ
คือบอกเป็นโมเนาะซอกกอยเนาะ
ปวกอันนี้เป็นดอกดอกเดียวนะ มองละดอกจ้ะ
พออีกแล้วบอซอกกอย กำลังพออีกครับ
ผึ่งขาลายจ้ะผึ่งแดงขาลาย
เห็นห่างแน่เนาะ
สองดอกจ้ะ แต่ว่ามีแต่งามๆเนาะ
ลงมาทีแรกคือยังได้เป็นหมู่อยู่เนาะ
จ้ะ
แต่ก็มีพี่น้องเพิ่นมาหาก่อนแน่เนาะ
ก็บ่หูมองหูไม้เพิ่นจ้ะ
บ่าวนัดกับบ่ฮู้มองคือว่าล่ะครับอาศัยยางหาหมั่วๆไปครับ แล้วแต่ที่ยางไป เห็นไปพอเนาะ
จ้ะ
เห็ดปวกอีกดอกนึงครับ
ปวกดอกเดียวเนาะ อ้อมองละดอกจ้ะพี่น้อง
แต่ก็พออยู่เหลืออยู่เนาะ
จ้ะ
เห็ดเพิงเขาครับ
ผึ้งเขาจ้ะ ดอกงามเนาะ
อยู่นี่อีกสองดอกครับ
ดอกกำลังงามเลยจ้ะ แต่ดอกงามๆเนาะ ผึ้งอีกดอกหนึ่งจ้ะ นี่เป็นเห็ดผึ้งแดงหลังแตกจ้ะ เห็ดผึ้งอีกดอกหนึ่งจ้ะ ตัวนี้อีกสองดอกจ้ะ เห็ดนาหวานจ้ะ
เห็ดหน้าหวานอีกครับ
จูงงามเนาะ
แดงขาลายครับ
แดงขาลายจ้ะ ดอกงามเนาะ
จูมมันครับ
อีก จูมหนึ่งจ้ะ
ละโงกขาวครับ
ได้อยู่ครึ่งหนึ่งเนาะ
โอ้แดดก็ออกมาแล้วครับตอนนี้ เมื่อเช้านี่ฝนตกเนาะเช้ากอย
จ้า
เข้ามาหอดป่าฝนตกครับ สวยมากก็เริ่มมีแดดออกมาแล้วพี่น้อง
ดอกหนึ่งจ้ะ แดงขาลาย ดอกงามให้เนาะ ขาวดินจ้ะ ดอกงามๆเลยจ้ะ
เอาละครับพ่อแม่พี่น้องก็ได้เวลาเดินทางกลับบ้านครับมาสรุปผลงานกับสาวกอยครับมื้อนี้
นี่จ้ามาเบิ่งผลงานของเฮาจ้ะพี่น้อง ก็ถือว่ามันอยู่จ้ะ ก็เป็นเห็ดผึ่งแดงขาลายจ้ะเห็ดผึ่งเขากำจ้ะเห็ดละโงกเฮาก็ได้มาจูมหนึงจ้ะพี่น้อง เห็ดกำลังออกใหม่เนาะมีแต่ดอกงามๆเลยจ้ะ
ได้แกงใหญ่อยู่เนาะ
แต่ว่า จ้ะแต่ว่าก็บ่ฮู้ มองหูไม้ปานใดเนาะอาศัยย่างหาแถวทางจ้ะพี่น้อง ก็ถือว่ามันอยู่จ้ะเอาละจ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดชื่นชอบมาคลิปนี้ก็อย่าลืมไปซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อที่จะบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากบ่าวนัดกับสาวก้อยเด้อจ้ะพิกัดของเฮามื้อนี้กับภูพระลานสูงอำเภอนาจะหลวยจังหวัดอุบลจ้ะคลิปนี้เป็นคลิปของวันที่สามกรกฎาคมปีพศหกห้ามื้อหน้าคลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่จ้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ เอาละครับพ่อแม่พี่น้องท่านใดชื่นชอบมาคลิปจังใดก็อย่าลืมไปซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากบ่าวนัดไว้นำครับ สำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าหมานอยู่พี่น้องเปลี่ยนไม้มาครับ ก็บ่ฮู้ป่าฮู้หม่องปานใดเนาะก็อาศัยย่างหานำข้างทางคือสาวกอยว่าครับ ก็พอได้เก็บอยู่พี่น้องเห็ดกำลังออกใหม่ครับ ได้แกงใหญ่อยู่ เอาละครับ บ่าวนัดก็สิได้ขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ล่ะพี่น้องพ้อกันคลิปหน้ามื้อหน้าครับ ก็ทะลุ้นกันว่าบ่าวนัดสิไปหาป่าใดครับมื้ออื่น สำหรับคลิปนี้บ่าวนัดก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องเดินทางกลับบ้านครับ สวัสดีครับ